อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการ เอากระดาษทรายนะครับลูบหน้าเปิดผิว เนื้อปูนหลังจากเราลงทิ้งร่องรอยไว้สองรอบแล้วเนี่ยเราจะมาเก็บเนื้อปูนกันโดยที่เห็นขาวๆตรงนี้นะครับจะเป็นรอยของเนื้อปูนที่เราทำการลงหนานะครับทั้งนั้นเนี่ยก่อนเราจะลงแว็ก เราต้องทำการเอากระดาษทรายเนี่ยมาลูบเพื่อเปิดหน้าในของของเนื้อปูนก่อนไม่งั้นตอนลงแว็กปั๊บเนี่ยจะเกิดคราบขาวได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเอากระดาษทรายลูบเพื่อเปิดหน้ากันนะครับ ค่อยๆลูบเบาๆพอนะครับ ไม่ต้องแรงไม่ต้องลูบกดแรงเพราะว่าถ้าเกิดยิ่งขัดแรงเนี่ยเนื้อปูนจะออกมาเยอะมันจะบางนะครับค่อยๆลูบค่อยๆลูบ ในขั้นตอนนี้จะมีฝุ่นบ้างนะครับ ค่อยๆลูบเบาๆ
ใช้กระดาษทรายเบอร์อะไร
ใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดสุดนะครับเบอร์ศูนย์ ถ้าเป็นกระดาษทรายน้ำได้ก็จะโอเคมากเลย เราก็จะมาขั้นตอนการลงแว็กนะครับ อันนี้เป็นผนังที่เราต้องการทิ้งลายไว้นะครับลูกค้าต้องการทิ้งลายอันนั้นจะมีปัญหาตอนเราลงแว็ก เนื่องจาก ร่องรอยของการที่เราทิ้งรอยไว้เนี่ยตัวแว็ก นะครับตัวแว็กจะเข้าไปเป็นคราบแบบนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราป้ายไปก่อน ป้ายให้ทั่วก่อนนะครับ ป้ายไปให้ทั่วนะครับ แล้วเราจะมาเก็บร่อง ตรงที่คราบแว็กไปกระจุกตัวขาวๆเนี่ยด้วยฟองน้ำกันทีหลัง เราจะมาเก็บคราบรอยขาวๆ จากร่อง ของเนื้อปูนที่เราทิ้งรอยไว้นะครับโดยใช้ฟองน้ำนะครับ ลูบไปเลยครับ ลูบตามร่องที่เราทิ้งรอยไว้ เพื่อไม่ให้คราบแว็กเนี่ยไปกระจุกตัวแล้วจะเกิดคราบขาวนะครับ ลูบไปเลยครับ ลูบให้บางที่สุดเพราะเดี๋ยวตัวแว็กตัวเนี้ย มันจะซึมและหายไปเอง ตรงไหนที่เป็นรอยคราบแว็กนะครับขาวๆเอาฟองน้ำลูบได้เลย เป็นผนังที่เราลงแว็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยผนังนี้เราได้ทิ้ง ลวดลายไว้ให้ดูเยอะหน่อย จากขั้นตอนที่เราแนะนำการลงแว็กไปตั้งแต่แรกนะครับ ก็จะทำให้เห็นลวดลายของแว็ก น้อยลง เห็นคราบขาวน้อยลง แต่จะเพิ่มลวดลายของผนังให้มากขึ้น โดยคราบขาวที่เห็นเนี่ยจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าที่ลูกค้าชอบนะครับ